เรามาเริ่มฝึกปฏิบัติโยคะอย่างง่ายๆกัน ทุกครั้งก่อนเริ่มฝึก ควรบริหารร่างกายก่อนโดยใช้ท่าบริหารแบบพื้นฐานทั่วไป จากนั้นควรผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายลมหายใจสักครู่ในท่าศพ ท่าศพ วิธีการปฏิบัติ นอนหงาย กางขา วางแขนห่างจากลำตัวประมาณ1 ฟุต ฝ่ามือหงาย ถ้าเป็นไปได้ ควรหลับตา พักศีรษะสบายๆ หาจุดสบายของคอ อาจจะเอียงศีรษะก็ได้ มีสติรู้ลมหายใจเข้าและออกของตัวเอง พยายามหายใจเข้าและออกช้าๆ เพราะฉะนั้น ท่าศพจึงไม่ใช่การนอนหลับ ประโยชน์ของท่าศพ ช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ลดความเครียด และยังช่วยให้เราเฝ้าสังเกตความรู้สึกภายในของตัวเองได้ดีขึ้น จากนั้นเราค่อยๆออกจากท่าศพ โดยการรวบข้อเท้าชิด มือทั้งสองข้างคว่ำข้างลำตัว ชันเข่าขวา วาดมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆพลิกตัวตะแคงซ้าย นอนหนุนหัวไหล่ซ้ายสักครู่ จากนั้นก็พลิกตัวคว่ำหน้า ข้อเท้ารวบชิด มือทั้งสองข้าง เหยียดขึ้นเหนือศีรษะ เป็นการเหยียดยืดกล้ามเนื้อหลังตอนบน ช่วยลดอาการปวดเมื่อยหลังได้ด้วย เราจะเริ่มฝึกท่าเพื่อสร้างสมดุลของกระดูกสันหลังในทิศทางแอ่นหลังก่อน ท่างู วิธีการปฏิบัติ เข้าสู่ท่าเตรียม คือรวบขาชิด แขนชิด เหยียดแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หน้าผากจรดพื้น เลื่อนฝ่ามือทั้งสองวางเสมอและชิดทรวงอก